สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเก็บมะอะไร <laughs> มะละกอ มะละกอฮอลแลนด์ ลูกสุกแล้ว เนื้อสีแดง สวยมากเลยต้นนี้นี่ เนื้อจะออกสีชมพู เนื้อหนาด้วย มะละกอฮอลแลนด์ นี่จ้า เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเก็บผลไม้กันวันนี้ อันนี้คือต้นโกโก้ค่ะทุกคน โตวันโตคืน ยอด <coughs> อุ้ย ยอดสวยจังเลย กินได้ไหมเนาะยอดนี่ <laughs> ยอดสวยจัง อุ้ย นี่ บ้าน เก็บผลไม้รอบบ้าน ดูทุกคน อุ้ย ร่วงแล้ว นี่ อันนี้ก็เยอะอยู่นะ ลูกโตๆ ทั้งนั้นเลย ไปทำน้ำเนาะ เอาไปทำน้ำปั่น น้ำปั่นเพื่อสุขภาพดีเลยนี่ เห็นไหม มัลเบอร์รี่ ลูกหม่อน ลูกหม่อนพันธุ์ไหนก็ไม่รู้นะ เอากิ่งเขามาปั่น นี่ค่ะ ทำน้ำปั่นผลไม้รวมกันนี่ โอ้โห นี่เห็นไหม โอ้โห ลูกใหญ่ๆ โตๆ อุ้ย นี่ก็อีก โอ้โห มะม่วงหาวมะนาวโห่ โอ้ ลูกเต็มที่มากเลย ดูค่ะทุกคน อุ้ย อุ้ย สีแดงเต็มต้นเลย เอาไปทำอะไรกินนี่ อ๋อ เราเคยเห็นคลิปเขาทำน้ำปั่นเนาะ น้ำ เราเอาไปต้ม เอาเนี่ย เอาไป ตอนแรกก็เอาไปแช่เกลือ มะม่วงหาวมะนาวโห่กิโลหนึ่ง แล้วก็ใส่เกลือลงไปเลย 2 ช้อนแกงประมาณนี้แหละ 2 ช้อนแกง แล้วก็พักไว้ 1 ชั่วโมง ค่อยซาวเกลือออก ยางเขาจะได้ขับยางเขาออก เสร็จแล้วก็เอาไปต้ม ต้มเสร็จก็ให้เขาเปื่อย เขาจะมีน้ำสีแดงๆ ออกมา เปื่อยๆ แล้วก็เอาน้ำสีแดงๆ เขามากรองเอาแต่น้ำ แล้วก็มาเติมน้ำตาลอีกที อุ้ย เดี๋ยวเราลองทำมั่งนะ ดูแล้ว ดูในคลิปแล้ว ปีแรกนะเนี่ย ที่เขาออก ต้นเขายังเล็กอยู่ค่ะ นี่ค่ะ พามาดู อุ้ย ต้นทุเรียน 1 ปี อุ้ย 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 ให้มือไปโดนกล้อง ดูต้นทุเรียน สวยเชียว น่าจะ 1 ปีกว่า สูงท่วมหัวแล้ว ต้นทุเรียนต้นนี้ อันนี้ก็เพกา นู่นยอดสูงเลย ต้นเพกา อันนี้จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะทุกคน รอบบ้านข้างล่างก็เป็นใบแมงลัก อันนี้ข้างล่างนี้ก็เป็นฟ้าทะลายโจร โอ้ย สวยมากเลย โอ้ย มีสองลูก เราจะเก็บไปกิน แต่เอาไม่ถึง ต้องไปเอาบันได อันนี้ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะทุกคน มะพร้าวน้ำหอม มีดอกไม้ด้วย อุ้ย ดอกทานตะวันแคระ สวยมากเลย ดูสิ ทานตะวันแคระ ดอกดกดีจังเลย อันนี้จะปลูกไว้ทำพันธุ์ ตอนแรกเอาไอ้ต้นพันธุ์เขามาไว้แถวต้นมะละกอนี่แหละทุกคน แล้วพอดีฝนตก เมล็ดพันธุ์เขาก็เลยไม่ได้ หายไปหมด เสร็จแล้วมันก็งอกขึ้นมาเองต้นนี้ เห็นไหม สวยมากเลย เขางอกมาเอง เนี่ยแหละ จะได้เก็บต้นนี้แหละ เพราะว่าตอนแรกก็เก็บไม่ได้แล้ว มันปลิวไปไหนไม่รู้ นี่แหละ เขาขึ้นมาเอง ดอกทานตะวันแคระ น่าปลูกไหม ดกดีมากเลย สวย สวยมากเลย หมู่ดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็นชมคอสมอส บานชื่น คุณนายตื่นสาย รวมๆ กัน นี่ผัก เดี๋ยวมาดูผัก ทุกคน ดูผักไอ้นี่ ผักในเฮาส์ โอ้ย เขียวปลี งอกละ นี่เขียวปลี เขียวปลีพันธุ์นี้ จะได้ย้าย นี่เห็นไหม ถี่มากเลย นี่ค่ะ มีเขียวปลี แล้วก็วันนั้นที่ทำคลิปไปดูผักชีค่ะ จะเห็นเป็นต้นลางๆ ขึ้นมา วันนั้นที่ทำคลิปไปปลูกผักชีอะค่ะ เห็นไหม เป็นแถว เป็นแถว นี่ผักชีเริ่มที่จะงอก มองเห็นแล้ว แต่ผักชีลาวยังไม่เห็น ผักชีลาวก็ทำเหมือนกันนี่แหละ แต่ยังไม่ขึ้น อุ้ย นี่ ยาวเลย นี่ผักชี ปลูกไว้ นี่สามร่องเลย ดูจะได้กินไหม เดี๋ยว เราปลูกไว้สามร่องเลยนี่ ผักชียาวๆเลยค่ะนี่ อันนี้เขียวปีนะก็เป็นผักชีลาว แล้วก็ถัดไปก็ผักชีไทย อันนี้แถวนี้ ตรงนู้นก็ใช่ สามแปลงยาวๆเลยผักชี หน้านี้หน้าฝนเนาะ ดูผักชีเริ่มจะแพงขึ้น แล้วก็ปลูกในเฮาของเรา ไม่ต้องได้ซื้อ เก็บกินได้สบายใจเลย จ้า ผักปลอดสาร วันนี้ไปแล้ว สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีจ้า